สวัสดีครับ อยู่กับ krubom พานุพันธ์นะครับ วันนี้เรายังอยู่กันในรายวิชาวิทยาการคำนวณม.2 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Scratch แล้วก็ตัวของฟังก์ชัน โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันนิดนึงก่อน ใน Scratch นะครับ สามารถใช้งานฟังก์ชันได้ แล้วฟังก์ชันนั้นคืออะไร ฟังก์ชันก็คือให้เรานึกถึงภาพโปรแกรมที่มีขนาดใหญ่ ๆ ประกอบด้วยคำสั่งจำนวนมากๆ เพื่อทำงานหลายหน้าที่นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเขียนจำนวนนั้นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ โปรแกรมมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ และจะทำให้การตรวจสอบแก้ไขทำได้ยากขึ้น เราก็เลยจะต้องมีกลุ่มคำสั่งนะครับ กลุ่มคำสั่งเหล่านี้จะเป็นปุ่มคำสั่งย่อยๆนะครับทำงานเฉพาะอย่างง่ายต่อการตรวจสอบและแก้ไข ไอ้ปุ่มพวกนี้เองนะครับ หรือคำสั่งชุดนี้เองก็จะมีลักษณะที่เป็นทำงานหน้าที่ของใครของมัน เราก็จึงจะเรียกว่าเป็นพวกคำสั่งย่อยที่เป็นฟังก์ชันต่างๆ นั่นเองนะครับ โอเค งั้นเรามาดูครับว่าใน Scratch มีปุ่มฟังก์ชันสามารถสร้างได้อย่างไรนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือเราสามารถไปคลิกตรงคำว่า my block นะครับ my block คือตัวที่เป็นคำสั่งที่สามารถให้เราสร้างฟังก์ชันได้ พอปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกคำว่า make a block make a block งั้นผมขออนุญาตทดสอบก่อน ให้ใช้สร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า my block นะครับMy block ของเราผมสะกดเป็นตัว M ใหญ่แบบนี้my block นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็คลิกโอเคครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เราจะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า my block นะครับ แล้ว my block ทำอะไรบ้าง คำสั่งอะไรก็ตามที่เราพิมพ์ต่อๆกันลงมาข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานของเขา งั้นผมจะลองสั่งให้ฟังก์ชัน my block นี้ เดินนะครับไป 109 นะครับ แล้วก็ให้พูดว่า say hello นะครับ ให้น้องแมวพูด hello ครับ ขออนุญาตนะครับ ลากน้องแมวมา วิธีการใช้งานนะครับ ตอนนี้เราสามารถเขียนฟังก์ชันได้แล้วนะ ฟังก์ชันแมวเดิน 109 แล้วก็พูด hello วิธีการใช้งานเราจะทำแบบนี้ครับ ไปที่ตัวของ event ครับ แล้วก็เลือกตัวของ event เมื่อกดธงสีเขียว เมื่อกด run นั่นเองนะครับ ให้เขาทำอะไร ก็กดมาที่ my block ครับ แล้วก็เลือกเอา my block ของเราเนี้ยมาวาง หมายความว่าเมื่อกดธงสีเขียวให้คุณเล่นฟังก์ชันที่ชื่อว่า my block นะ แล้วฟังก์ชัน my block ก็จะไปทำงานตามที่เราได้โปรแกรมไว้ ก็คือเดิน 109 แล้วพูด hello รอ 2 วินาที แล้วคำว่า hello นั้นจะหายไปอ่ะลองรันดูครับปึ๊บ hello ครับ แล้วก็หายไปเห็นไหมครับ เราก็จะสามารถทำเป็นเรียกใช้เมนูต่างๆ ได้ ถ้าเรามีฟังก์ชันหลากหลาย เราก็สามารถแทรกฟังก์ชันเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วน้องแมวก็จะทำตามสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการแก้ไขครับ เราสามารถคลิกไปที่ตัวของฟังก์ชันนะครับ แล้วกด edit ได้ เปลี่ยนชื่อของฟังก์ชันได้นะครับ เมื่อเปลี่ยนชื่อเสร็จเราก็ กดโอเคนะครับแต่ในส่วนนี้ผมขออนุญาต cancel นะครับหรือถ้าเกิดเราจะลบฟังก์ชันให้เราคลิกลงไปนะครับทั้งฟังก์ชันแล้วลากมาวางไว้ด้านขวานะครับโอเคถ้าเกิดเขาบอกว่าลบไม่ได้นะให้เรา เลิกใช้ฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ลากอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการลบฟังก์ชันได้นั่นเองนะครับโอเคครับนี่คือเรื่องของเนื้อหาที่เราได้เรียนรู้กันไป หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับในส่วนเกี่ยวกับของตัวฟังก์ชันไปแล้วทบทวนกันแล้วนะครับงั้นเรามาเรียนรู้กันต่อครับ ครูจะให้ทุกคนลองสร้างเกมนะครับลองสร้างเกมที่ชื่อว่าเกมตัดแตงโมครับเกมตัดแตงโมก็คือจะเป็นเกมที่มีลูกแตงโมโผล่ออกมาในหน้าจอแล้วเราก็เอาเมาส์ไปคลิกแตงโมนะครับเมื่อคลิกแตงโมลงไปได้ก็จะผ่าซีกแตงโมออกและได้คะแนนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราคลิกไม่ทันเราก็จะถูกลบคะแนนแล้วก็ แตงโมก็จะหายไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกันดูครับว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นครับเราลองลบตัว sprite ที่เป็นแมวออกก่อนนะครับแล้วเลือก sprite ใหม่ sprite ในส่วนนี้ผมขออนุญาตเลือกไปในส่วนเมนูที่ชื่อว่า Food นะครับเลือก Watermelon นะครับ Watermelon ก็คือแตงโมนั่นเองแตงโมของเราจะอยู่ที่จุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับแล้วเราคลิกเข้ามาในส่วนของ Costume ครับ แล้ว costume ของเราจะมีอยู่ 3 รูปด้วยกันครับเรามารูปที่ 2 ก่อน costume รูปที่ 2 ก่อนนะครับทำการคลุมดำครับ Copy Costume นะครับแล้วก็ Paste นะครับเราจะได้แตงโมมาอีกซีกหนึ่งนะครับและทำการ Flip Horizontal ครับคือการปรับให้แตงโมนั้นกลับพลิกด้านนะครับโอเค แล้วเราก็ทำการเอียงแตงโมนิดนึงเหมือนแตงโมนั้นถูกเอียงและผ่าซีกออกมานะครับแล้วก็เราสามารถนะครับใส่ตัวอักษรผมจะใส่ตัวอักษรนะครับลงไปแล้วก็ พิมพ์คำว่าบวก1นะครับบวก1เปลี่ยนตัวหนังสือนิดนึงครับเป็นบวก1เปลี่ยนสีหน่อยนึงนะครับ เป็นประมาณสีเขียวโอเคฉันจะบวก1คะแนนให้เธอนะเวลาเราจะเคลื่อนย้ายหนังสือก็มากดที่ลูกศรตรงนี้นะครับก็จะมีเลขบวก1แสดงขึ้นมาโอเคนี่คือรูปที่เราจะต้องปรับแก้ก่อนนะครับต่อไปครับรูปนี้เราไม่ใช้เราลบทิ้งครับ แล้วเราก็ไปทำการ duplicate รูปนะครับคลิกขวาที่รูปแล้วก็คลิกคำสั่ง duplicate ครับก็จะได้แตงโมมาอีกหนึ่งลูกเลื่อนนะครับคลิกเมาส์ซ้ายค้างเลื่อนมาไว้ด้านล่าง พอเลื่อนมาไว้ด้านล่างเสร็จปรับนะครับปรับสีเส้นขอบผมปรับสีเส้นขอบ ให้เป็นแบบสีแบบ ช้ำเลือดช้ำหนองหน่อยนะครับ ประมาณนี้ สีแบบค้ำๆทำเป็นแตงโมเน่านะครับทำเป็นแตงโมเน่า แล้วก็พิมพ์ก่อนพิมพ์เป็น-2คะแนน ตรงนี้นะครับขอปรับตรงนี้แล้วก็ เลือกสี เป็น-2คะแนนนะครับเป็นสีแดงเลยละกัน-2คะแนน ใส่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดแตงโมมันเน่าเราคลิกไม่ทันนะครับก็จะเป็น-2คะแนนต่อไปเลือกสีส่วนที่เป็นสีเขียวสีเขียวเข้มเราก็เลือกครับ ต่อไป เลือกอีกสีหนึ่งนะครับจากสีเขียวตรงนี้ก็ เลือกเป็นให้เป็นสีส้มๆตรงนี้สว่างสว่างหน่อย ก็จะได้แตงโมออกมาในลักษณะนี้ครับแล้วเราก็ไปเลือกให้เป็นแตงโมสีเขียวเหมือนเดิมนะครับก็โดยวิธีการก็คือเอาเมาส์ไปคลิกเราก็จะได้ตัวแตงโมออกมาครับกลับมาในส่วนของหน้าโค้ดครับในส่วนของหน้าโค้ดเนี้ยเราจะเริ่มสร้างฟังก์ชันแล้วนะครับอย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าถ้าเกิดเราเริ่มกดเล่น when คลิกธงสีเขียวนะครับจะให้ทำอะไรครับไปในส่วนของ motion ครับ go to นะครับ go to x to y x y นะครับ จะปรับให้แตงโมลูกแรกนะครับไปเกิดที่ 0 นะครับแล้วก็ y ลบ100แล้วก็ set size นะครับ set size จะอยู่ในส่วนของตัว look ครับ แล้วก็ลองดูว่า set size to set size to 100% แตงโมลูกแรกนะครับ when click ก็คือจะเป็นรูปนี้จะอยู่ที่ 0 100 ขนาด 100% แล้วเราจะต้องไปทำการสร้างละครับสร้างฟังก์ชันเหมือนกับที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้ครับสร้างฟังก์ชันพอคลิกไปที่ฟังก์ชันกด make นะครับกด make a function ก็คือผมจะใช้คำว่า show melon show melon ครับก็คือจะให้เรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า show melon แตงโมออกมานะครับแต่ตอนนี้แล้วถ้าเกิดเราจะเรียกมาตอนนี้แตงโมมันจะออกมาไหมแตงโมไม่ออกนะครับแต่เราหยิบมาต่อนี้ก่อนหยิบมาต่อไว้ก่อนถ้ากดธงสีเขียวนะให้คุณไปที่100เซตเป็น 100% แล้วก็ให้ show melon เขาก็จะมาดึงฟังก์ชันย่อยการทำงานย่อยที่ชื่อว่า show melon ครับ แล้ว show melon เนี่ยทำอะไรล่ะ คำว่า show melon เราก็ต้องไปสร้างมาอีกนะครับสร้างฟังก์ชันเพิ่มนิดนึงครับ ไป show melon เราต้องไปเลือกในส่วนของตัว control นะครับแล้วให้เลือกในส่วนของการทำซ้ำครับทำซ้ำคืออะไรเราจะบอกว่าให้คุณทำซ้ำ สร้างแตงโมไปเรื่อยๆซ้ำๆไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้มันจะไม่รู้ว่าจะโชว์อะไรได้นะครับเราจะต้องไปสร้างอีกหนึ่งฟังก์ชันเพื่อเป็นฟังก์ชันย่อยครับให้ใช้ชื่อฟังก์ชันว่า set size แล้วก็ set size and pos นะครับ position ครับ and position เราจะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องไปสร้างตัวของ แตงโมขึ้นมาก่อนนะครับนี่ผมจะเรียกแบบนี้นะ ให้ไปสร้างตัวของ แตงโมขึ้นมานะครับ set size and position ครับจะเป็นฟังก์ชันย่อยอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เรียกใช้ซ้ำนะครับแล้วฟังก์ชันนี้ทำอะไรนะครับฟังก์ชันนี้ก็คือผมจะให้ตัวของฟังก์ชันนะครับ ไป set นะครับ set ก่อน set size to นี่ set size to บอกว่าให้ไปปรับขนาดแล้วให้เราไปตรง operator ครับเลือก pick random แล้วก็จับไปวางในช่อง set size to นะครับให้เลือกเป็น 20 นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น 100 ก็หมายความว่าเราจะเรียกใช้ตัวของเมลอนเนี้ยแล้วก็ปรับขนาด random มามีขนาดตั้งแต่ 10 ถึง 100 นะครับแล้วก็ไปในส่วนของ ตัว motion นะครับแล้วก็ให้ go to x แล้วก็ไป set y to นะครับไม่ใช่ go to นะขอโทษทีนะครับ set x to แล้วก็ตัวของ y to ก็หมายความว่าให้ random แล้วกลับไปที่ operator อีกครั้งหนึ่งนะครับทำเหมือนเดิมครับ ปึ๊บเอาวางไว้แบบนี้นะครับแกน x นะครับเราจะกำหนดให้เป็นลบ180นะครับแล้วก็เป็นถึง 180ส่วนแกน y ครับเราจะให้ random อยู่ระหว่างเลข150นะครับจนถึง150โอเคตอนนี้ครับทุกคน เราจะเห็นว่าถ้าเกิดเรากดธงสีเขียวนะครับ ธงสีเขียวก็จะไปโชว์เมลอนแล้วเมลอนโชว์เมลอนจะให้ทำอะไรก็คือจะเล่นซ้ำโดยการที่ไปเรียกฟังก์ชันย่อยอีกทีนึงที่ชื่อว่า set size and position ก็คือจะไป random ตัวของ แตงโมนะครับแล้วก็ไปกำหนด random ของ x y ว่าจะให้แตงโมนั้นเกิดตรงไหนนะครับโอเคผมจะลองกดดูก่อนนะครับว่าแตงโมมันจะเกิดขึ้นมาไหมนะครับถ้ายังไม่เกิดเราจะปรับแก้อย่างไรเห็นไหมครับตอนนี้แตงโมมัน random ขึ้นมาแล้วครับ random ไปมั่วเลยกดโอ้โหไม่หยุดเลยครับ เรากด stop ก่อนนะครับรู้ละเห็นไหมครับ random ได้คือเรียกทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับโดยการกำหนดขนาดและกำหนดตัวของ x y ที่เกิดขึ้นพอเราเลือกได้แบบนี้แล้วครับส่วนถัดมาครับเราก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณ มันเร็วไปอ่ะนะครับมีการให้รอได้ไหมเราสามารถไปในส่วนของ Control นะครับไปเลือกในเมนูที่ชื่อว่า Create a clone นะครับ create clone of myself นะครับ Create clone of myself ซึ่งเป็นการคัดลอกตัวละครโดยใช้บล็อกคำสั่ง create clone of myself หมายถึงการโคลนตัวละครที่มีการใช้คำสั่งนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ดังนั้นแตงโมก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วผมจะทำการให้รอครับ รอสักหน่อยหนึ่ง ให้รอนิดนึงนะครับ 1 วินาที กดเลือกรอครับ 1 วินาที โอเค เราลองรันดูก่อนครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่แตงโมจะเกิดขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ จะไม่ได้มีผลอะไร มันจะเกิดซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเต็มจอเลยครับ แตกต่างจากเมื่อกี้ครับ งั้นก็แสดงว่าตอนนี้เราสามารถเรียกใช้ฟังก์ชันต่างๆ เหล่านี้ได้แล้วนะครับ ในส่วนถัดมาครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มีการ ทำคะแนนนะครับ มีการทำคะแนน แล้วก็ เมื่อเอาเมาส์ไปคลิก แล้วก็จะได้คะแนนลบคะแนนจะทำอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่ 3.1 ให้นักเรียนได้ลองตอบดูว่าถ้าเกิดเราโคลนมาเสร็จแล้วเราจะให้ทำยังไง นักเรียนสามารถลองดูได้ไหมครับว่าเราจะทำอย่างไรกันดี ในส่วนถัดมาครับ ผมจะไปลองเลือกดูว่าถ้าเกิดเราจะลองตัดคะแนนเขานะครับ ลองตัดคะแนนเขาว่า ฉันจะ ให้คุณเอาเมาส์ไปคลิกนะ ถ้าคุณคลิกเมาส์เสร็จแล้วก็จะหายไป ผมจะใช้ในส่วนของตัว Control นะครับ When I start as clone นะครับ เมื่อฉันโคลนเสร็จแล้วไปในส่วนของ forever ครับ แล้วให้ทำอะไรครับ ไปในส่วนของ if then ครับ มาในส่วนของ if then แล้วไปเลือกในตัวของ เมนูของ setting นะครับ ให้เลือกไปในส่วนของเมนูที่ชื่อว่า mouse down กดวางลงไปเลยครับ if mouse down นะครับ ถ้าเมาส์ของเราไปสัมผัสลูกแตงโมแล้วให้ทำอะไรนะครับ ก็จะมีการสร้างตัวแปรขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค เราจะต้องสร้างตัวแปรเพื่อเก็บคะแนนก่อน มาในส่วนของ variable นะครับ แล้วก็ไป make variable นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ ผมจะตั้งชื่อเป็นคำว่าคะแนน โอเคครับ กดโอเค เราจะได้มีตัวที่ชื่อว่า variable ว่าคะแนนนะครับ แล้วทำอย่างไรต่อครับ นี่เลือกครับ เลือกในส่วนนี้ครับ ตรง variable ครับ ลากลงมาครับ change my variable ก็คือ change คะแนนของเรา เห็นไหมเราจะมีด้านบนครับ จะมีคำว่าคะแนนอยู่ ให้บวก 1 นะครับ แล้วทำยังไงต่อครับ เราก็บอกว่าไปในส่วนของ control ครับ เมื่อบวก 1 แล้วให้คุณคอยนะ รอเวลานิดนึงครับ 0.5 วินาที คอย 0.5 วินาที แล้วทำยังไงครับ ไปในส่วนของ look ครับ Switch Costume หมายความว่าถ้าเกิดเมาส์ของเราไปสัมผัสกับตัวของแตงโมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เป็นตัวของ แบบที่ 2 คือเป็นรูปแตงโมผ่าซีกนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของ control อีกทีนึงครับ แล้วก็ให้รออีก 0.5 วินาที นะครับ รออีก 0.5 วินาที แล้วก็ delete this clone delete this clone นะครับ ก็จะทำการตัดออกไปนั่นเองนะครับ โอเค เราลองไปรันดูแค่นี้ก่อน ปุ๊บ เมาส์แตะไปครับ เห็นไหมครับ พอเราเอาเมาส์แตะรอ 1 วินาทีครับ ก็ จะมีแบบนี้คะแนนของเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ นี่ โอ้ มันเร็วมากเลยครับ เราต้องกดให้ทัน เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถผ่าได้คะแนนของเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค stop ก่อนนะครับ พอ เราทำแบบนี้ได้แล้วครับ เราก็จะต้องมาทำอีกส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือทำแบบเดียวกันนะครับ ก็จะให้เป็นบอกว่า ตรงในส่วนของโทนนะ when I start เหมือนกันครับ this clone พอทำเสร็จแล้วก็ไปเลือก forever ครับ แล้วพอเลือก forever เสร็จแล้วครับ ก็บอกว่าคุณรอ 2 วินาทีนะ คือแตงโมของเราจะต้องเกิดและรอก่อนสัก 2 วินาทีนะครับ switch costume switch costume นะครับ switch costume เป็นลูกแรกก่อนนะครับเป็นรูปแรกก่อนนะ switch costume แล้วก็ change -2 ไปในส่วนของ variable ครับ ปึ๊บ กดไปตรงคะแนนนะครับ เลือกเป็น-2ถ้าเรากดไม่ทันนะครับ ก็จะให้เป็น แตงโมเน่าออกมานะครับ แล้วก็รอ 1 วินาที แล้วก็ delete clone ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ผมเลือกเป็น ตัวนี้นะ เป็นแตงโมเน่านะครับ ก็จะเป็นตัว A2 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองรันดูครับปึ๊บ ผมไม่ทำอะไร เห็นไหมจะเป็นแตงโมเน่าครับทุกคน แล้วก็ลบ 2 คะแนน คะแนนผมจะลบไปเรื่อยๆด้วย อ่ะทุกคนลองดู นี่ต้องกดให้ทันก่อน กดปึ๊บปึ๊บบวก 7 บวก 8 บวก 9 บวกก่อนนะครับ ต้องรีบกดปึ๊บ กดบวกคะแนน โอเคครับ สมมุติว่าเรากดได้เรากดไม่ทัน2วินาทีก็ถ้าเขารอครบ2วิคะแนนเราจะโดนหักนะครับเราก็กดบวกคะแนนไป นี่เห็นไหมครับถ้าเรารอครับ มันจะเป็นแตงโมที่เป็นรูปเน่าครับคะแนนของเราก็จะลบลงไปโอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของตัวของ การเรียกใช้งานฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ก็เราก็จะสามารถเรียกใช้งานฟังก์ชันได้ เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนได้ลองเรียนรู้กันก่อนนะครับแล้วเราก็จะลองปรับดูครับว่าเราจะสามารถเอาฟังก์ชันนี้ไปใช้งานอย่างอื่นต่อไปได้อย่างไรโอเคนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ